はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso ทู New Genesis ครับ และในคลิป Build Guide ใน part นี้นะครับ ก็จะมาพูดถึง Augment กลุ่มใหม่ที่ได้มีการเพิ่มเข้ามาในตัว quest Extra Duel นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดู Extra Duel เนี่ยก็สามารถกดที่ตัว i ด้านบนขวากันก่อนได้เลยนะครับ มันจะเป็น quest ที่เราจะได้ไปสู้กับตัวบอสเก่าอย่างตัวมาสุคาเรดะนั่นเองนะครับ แล้วมันก็จะมีการ drop Augment กลุ่มใหม่เพิ่มเข้ามากันด้วยก็คือจะเป็น Augment ที่ลงท้ายด้วยคำว่า DP นั่นเองนะครับ ก็น่าจะย่อมาจากคำว่า Deep กันละเนอะอ่ะซึ่งอันนี้นะครับ มันจะมีการ drop เนี่ยในทุกครั้งที่เรามีการเล่นกันเลย ซึ่งก็เริ่มจากอ่ากลุ่มแรกก่อนก็คือจะเป็นการเพิ่ม status พลังโจมตีแบบสายเดียว ก็คือจะเป็นพวก power shoot tech หรือก็คือ might precision แล้วก็ tech นั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะต่อท้ายคำว่า DP ในขณะที่แบบเก่าๆของเราเนี่ยมันจะแบบไปตามขั้นเป็นหมายเลขใช่ไหมครับว่าอ่ะเป็นตัว might ขั้นที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัว precision ขั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่คราวนี้จะเป็นแบบเวอร์ชัน DP กันแล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นสาย duo ก็คือเป็นสายแบบเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยสองอันนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นกลุ่มของพวกดาชาชาโฮดาโฮอะไรพวกนี้ก็จะมีการลงท้ายคำว่า DP ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งพวกเนี่ยมันจะเป็นส่วนประกอบในการทำ augment ขั้นสูงกันต่อไปด้วยนะครับอ่ะแล้วก็มาที่ตรง Item Lab
いらっしゃい。
แล้วก็เลือกหัวข้อล่างนะครับที่เป็นการแลกของแล้วก็เลือกหัวข้อแรกที่เป็นการแลก augment ซึ่งตัว augment กลุ่มใหม่เนี่ยก็คือจะเป็น สอง ตัวบนนี้นั่นเองนะครับ ผมขอเริ่มจากอันล่างก่อนกันละกันนะ มันจะเป็น augment ที่มีชื่อว่า Deep Knot Scepter ตัว Deep Knot Scepter นะครับ มันจะเป็น augment ที่เป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดขั้นสูงกันต่อไป อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นพวกแบบฟิลเจียเป็นฟาอูเดต้าอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็สำหรับวิธีการแรกเนี่ยก็คือให้ใช้ตัวหลอด DP เมื่อตะกี้นี้นะครับหนึ่งร้อย หลอดเราจะสามารถแลกเป็นตัวหลอด Deep Knot Scepter ได้ หนึ่ง อันนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เราสามารถใช้วิธีการผสมได้นะครับว่าเอาเป็นตัวไม้เนี่ยสัก สิบ อัน ใช้อันนี้สัก ยี่สิบ อันนี้อีกที่เหลือก็เป็นตัวหลอดเทคอย่างนี้ก็คือสามารถทำการผสมในการแลกกันได้ แต่ไม่สามารถใช้สายเดี่ยวกับคู่ร่วมกันได้ คือมันแยกการแลกกันนะครับว่าถ้าเราแลกแบบอาจใช้แบบเป็นสายเดี่ยวเนี่ยก็ต้องแบบเป็นสายเดี่ยวทั้งหมดเท่านั้น ไม่สามารถใช้แบบคู่ได้ ในขณะที่แบบคู่ก็ใช้ได้เฉพาะกับแบบคู่แบบเดี่ยวจะไม่สามารถใช้ในการแลกกันได้นั่นเองนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็ได้รับตัวหลอด Deep Knot Scepter มา ซึ่งความเป็นจริงแล้วตัวหลอด Deep Knot Scepter นะครับ มันจะเป็นตัวหลอดที่เราจะรับมาจากการผ่านครั้งแรกของตัว Quest Extra Duel กันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะได้มา ห้า อันด้วยกันนะ ตอนนี้ก็ลงได้ สี่สิบ ชั้นก็ได้มา สองร้อย หลอดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการจะแลกเพิ่มเติมเนี่ย ก็คือใช้ตัวหลอด DP พวกนี้ในการแลกต่อๆไปนั่นเองนะครับ แต่ที่บอกไว้ก่อนนะครับว่า ตัวหลอด DP นะครับ เราสามารถซื้อขายกันได้อ่าสำหรับใครที่แบบว่าไม่ต้องการจะมาทำ augment ตัวนี้ ก็คือสามารถทำการขายกับผู้เล่นคนอื่นได้ ส่วนใครที่แบบต้องการจะรีบมาทำเนี่ย ก็คือสามารถซื้อกับผู้เล่นคนอื่นก็ได้เช่นกันนะครับอ่าแล้วก็ถ้าหากว่าทำการแลกกันเป็นตัวหลอด Depnos Scepter ปุ๊บ หลอดอันนี้ซื้อขายไม่ได้ อ่ะย้ำอีกครั้งนะครับ หลอด DP ซื้อขายได้ หลอด Deep Knot Scepter ซื้อขายกันไม่ได้นะครับ อ่ะแล้วก็จากนั้นเมื่อเราได้รับตัวหลอด Deep Knot Scepter มาแล้วทำไงกันต่อล่ะ เราก็จะมาแลกหลอดอันบนสุดเมื่อตะกี้นี้นะครับ ก็คือตัวหลอดของ Halphinale ก็คือมันจะเป็นอีกสายหนึ่งของ Halphinale นะครับ ไม่ใช่ขั้นอัปเกรดนะ อันนี้มันเป็นอีกสายหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าหากเรามาดูชื่อ Halphinale อ่ะก็จะเห็นนะครับว่ามันไม่ได้มีตัวเดียว คือในตอนแรกสุดเนี่ยมันจะเป็นหลอดที่ชื่อว่า Halphinale ที่อ่าใช้เอจิโซใช้หลอดโดมินาในการแลกใช่ไหมครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยขั้นสูงต่อมามันจะเป็นตัวนี้ มันคือลุคุสุ Halphinale ก็คือหลอดลัก Halphinale นั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็คือเป็นการใช้หลอดขั้นนี้มารวมกับตัวฟาอุนเดต้าก็จะสามารถอัปเกรดขั้นกันได้นะครับ แต่ว่าคราวเนี่ยถ้าหากใครที่ไม่ได้ต้องการใช้ฟาอุนเดต้าในการอัปเกรด ก็คือมาใช้ตัวหลอด Deep Knot Scepter กันได้ ก็คือจะเป็นการใช้ตัวหลอดที่เรารวบรวมกันมาเมื่อกี้นะครับ มารวมกับ Halphinale ก็จะสามารถอัปเกรดไปเป็นอีกขั้นหนึ่งที่จะมีชื่อว่ามาชิสุ Halphinale ซึ่งมันจะเป็นหลอดที่พลังโจมตีเนี่ยเหมือนกับอีกสายหนึ่งกันเลยนะครับ อาจจะเห็นว่าสองตัวเนี่ยพลังโจมตีบวก ห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน คือหลอดเนี่ยบวกพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าจุดที่มันแตกต่างกันเนี่ยก็คือจะเป็น เอช พี กับ พี พี ซึ่งอันเก่านะครับจะเพิ่ม เอช พี ยี่สิบ พี พี หก ใช่ไหมในขณะที่ตัวมาชิสุนั้นจะเพิ่ม เอช พี สิบ พี พี แปด ก็จะเห็นว่า เอช พี เนี่ยน้อยกว่า สิบ หน่วย แต่ พี พี จะมากกว่า สอง หน่วยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคนที่จะเน้นแบบเป็นสาย พี พี เนี่ยก็คือสามารถเปลี่ยนกันได้ แต่ถ้าหากใครที่แบบว่าเออ เอช พี กับ พี พี เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นสำหรับเรามาก ก็เลือกอันที่ใช้งานอยู่ไปกันได้เลย ไม่ต้องแก้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นหลอดอีกสายหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการเน้น พี พี หรือว่าคนที่แบบเน้นเรื่องของตัว Fixa Abandac นะครับอ่ะมาดูที่ตัวไอเทมชิ้นนี้กันหน่อย อ่านั่นก็คือตัว Fixa Abandac นะครับ คือตัว Fixa Abandac เนี่ยจัดว่าเป็น Fixa ที่มีการเพิ่มพลังโจมตีสูงที่สุดในเกมเลย เพียงแต่ว่าเงื่อนไขอ่ะมันยาก คือเงื่อนไขของตัว Fixa ตัวนี้นะครับ ก็คือจะต้องมี augment ที่มีชื่อแตกต่างกันนะครับ เราจะเพิ่มพลังโจมตีได้ ชื่อละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะฟังดีๆนะ ถ้าหากมีชื่อ augment ที่แตกต่างกันนะครับ จะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะสูงสุดอยู่ที่บวก สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าการที่เราใส่ทั้งตัวอาวุธเอ่ย ตัวชุดเกราะพวกนี้นะครับ เราต้องมี augment แบบแตกต่างกันเนี่ย maximum ยี่สิบ ชื่อ ถ้าหากสามารถทำได้ ก็จะได้พลังโจมตีสูงที่สุดของตัว Fixa ตัวนี้นะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ย การทำแบบ Fixa พลังโจมตีสูงสุดนั้นมันต้องใช้ หลอดจากการเติมกันใช่ไหมแต่ว่าเขาเนี่ยด้วยความที่ว่ามันมีหลอดของตัว Halphinale สายใหม่แล้ว ก็คือหมายความว่าเราสามารถใช้ทั้งคู่ได้ ก็อย่างเช่นอ่ะอาวุธใช้เป็นตัวลัคฮาลูฟิเลีย ตัวชุดเกราะก็จะใช้เป็นตัวมาจิสุ Halphinale ก็ทำได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการทำสายของ Fixa Abandac นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือตัว Halphinale นะครับ การผสมมันขึ้นมาเนี่ยมาใช้ของเยอะใช่ไหมแต่ว่าตัว quest Extra Duel นะครับบังเอิญบังเอิญว่ามัน drop ชิ้นนี้พอดีเขาจะไม่น่าบังเอิญหรอกเขาได้จงใจแหละเนอะก็คือมันมีการ drop item ที่มีชื่อว่า Aegis Integra เจ้า item ชิ้นนี้นะครับ drop ทุกรอบที่มีการลงนะครับจำนวนก็จะต่างกันไปตามความลึกกันละเนอะแล้วก็ item ชิ้นเนี่ยสามารถแลกส่วนประกอบของตัว Halphinale ได้อ่ะมาที่ร้าน trader มาที่ร้าน item trader นะครับ จากนั้นก็เลือกหัวข้อ Aegis Integra ที่ใช้ในการ trade นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยครับ มันจะเป็น augment พวกนี้ก็คือจะมีเป็นเอจิโซขั้นที่ สี่ มีตัวหลอดโดมินาของเอลูรีเทมคูวาลูแล้วก็สเตลล่านะครับ ซึ่งอันเนี้ยทั้งหมดนี้เราสามารถแลกได้โดยการใช้ตัวเอจิอินเตกาเนี่ยแค่ชิ้นเดียว แค่ชิ้นเดียวนะ เราจะสามารถทำการแลกพวกนี้กันได้นะครับ แล้วก็ตอนที่ทำการแลกเนี่ยมันได้มาเยอะเหมือนกันนะอ่ะอย่างเช่นถ้าหากว่าผมทำการแลกตัวเอจิโซนะครับอาจทำการแลกโดยการใช้ตัว item ชิ้นนี้แหละ ห้า อันอาจทำการแลกไป ห้า อันนะครับด้วยความที่ว่ามันมี limit การแลกสัปดาห์ละ ห้า ครั้งนะครับอาจทำการแลกมา อ่ะทำการแลกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมได้มาเนี่ยก็คือเอจิโซห้าสิบ อันเลย เพราะว่าการแลกหนึ่งครั้งเนี่ยจะได้มา สิบ หลอดนั่นเองนะครับ ในขณะที่ตัวหลอดโดมินาเนี่ยจะได้มาอย่างละ ห้า นะครับ อ่ะไหนดูซิ อ่ะก็คือเอ้ยเมาส์ลั่น <laughs> ขออภัยเมาส์ลั่นนะครับ อ่ะก็คือจะเป็นสีตัวนี้เป็นหลอดโดมินานะครับ ใช้เอจิสอินเตกาเนี่ยแค่ชิ้นเดียวจะสามารถแลกได้ ห้า อัน แล้วก็จะมี limit ว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยแลกได้แค่ ห้า ครั้ง ก็คือจะได้มา ยี่สิบห้า หลอดด้วยกันนะครับ อ่ะแล้วก็ทำการแลกมา โอเค ทำการแลกทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็คือของที่ได้มาก็จะเป็นพวกหลอดโดมินาสี่ อาร์ ซี เค ใช่ไหมแล้วก็มีเอจิโซคันที่สี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็นำมาทำการแลกเป็นหลอด Halphinale ได้ อ่ะ ก็คือการแลกตัวหลอด Halphinale นะครับ ก็คือเป็นการใช้ของ ห้า อย่างเมื่อตะกี้นี่แหละครับ แต่ว่าจำนวนเนี่ยจะเป็นตามนี้ ก็คือจะเป็นเอจิโซขั้นที่สี่เนี่ยสามสิบ อัน แล้วก็โดมินาอย่างละ สิบ อันนั่นเองนะครับ ก็อย่างน้อยๆเนี่ยสัปดาห์หนึ่งก็แลกได้ชุดหนึ่งชิ้นหนึ่งกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สามารถทำการแลกมาได้ แล้วเราก็ได้รับตัว Halphinale มาแบบนี้ แล้วก็สามารถเอาไปทำการอัปเกรดต่อเนื่องกันได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะแบบทำหลอดขั้นสูงจะใช้ในการจะใช้เอง หรือว่าจะนำไปขายอะไรยังไงเนี่ย ก็สามารถใช้วิธีนี้ในการแลกแล้วก็ทำการอัปเกรดกันต่อไปได้นะครับ ซึ่งขนาดตัวหลอด Halphinale เนี่ยแบบดิบแบบขั้นแรกเลยนะ ยังในราคาต้องประมาณแสนกว่าๆ แล้วก็ถ้าหากว่าแลกไปขั้นระดับสูงๆเนี่ยราคาคือพุ่งไปแบบหลักล้านกันเลยทีเดียวนะครับ มีให้ดูไหมว่า ตอนนี้อาจถ้าหากว่าเป็นตัวหลอดลังนะครับ ตอนนี้ก็หลอดละประมาณสักหกแสนมีหลอดนี้ไหมอ่ะนี่มีด้วยนะครับ มาชิสุฮารุฟิลิเลียหลอดใหม่ตอนนี้ก็ราคาหลักล้านกันเลยทีเดียวนะครับ ใครสนใจจะซื้อไปทำเองโดยที่ไม่ต้องมาทำการแลกอะไรเนี่ย ก็ซื้อในร้านได้ ใครแบบว่าต้องการจะได้รับเงินก็เก็บของที่ตัวเองไม่ได้ใช้เนี่ยมาทำการแลกมาขายกันได้ประมาณนี้นะครับอ่ะนี่ก็คือจะเป็นหลอด augment ของตัวฮาลูฟิลิเลียที่เป็นเวอร์ชันอีกสายหนึ่งก็จะเหมาะสำหรับคนที่เน้น พี พี หรือว่าทำตัวฟิกซ่าอามาแดกเนี่ยเป็น main หลักของตัวอาวุธกันอยู่แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังไม่จบแค่นี้นะ เดี๋ยวในสัปดาห์ต่อไปมันจะมี augment อีกสายหนึ่งเป็นขั้น meta นี่แหละเป็นอีกสายหนึ่งกันด้วย ซึ่งจะเป็นยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน